สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ป้าต๋อยมาถ่ายสวนพริก สวนพริก สวนพริก หน้าบ้าน หน้าบ้านลูก สวนครัวของเขา ก็ปลูกพริกไว้หลายต้น กำลังออกดอกออกผลจ้าทุกคน นี่ก็มีใบเล็บครุฑด้วย แล้วก็ต้นมัลเบอรี่ แล้วก็จะแซมด้วยทุเรียน พริก มะเขือ พริก หลายต้นอยู่ โอ้ แดดจ้านะเช้าๆ นี่พริก แดดกำลังออก โอเค นี่ ปลูกสวนผสมผสาน นี่ก็พริก คือพริก พริกกะเหรี่ยงมั้ง พริกกะเหรี่ยงก็มี พริกขี้หนูก็มี แล้วก็นี่ใบเหลียง พริกใบเหลียง แล้วก็ต้นกระท่อมก็มี นี่แมงกินใบ ร่วงหมดละ นี่พริกกะเหรี่ยง แดดจ้า แสงจัดไป นั่นพริกกะเหรี่ยง ริมนู้นก็จะเป็นใบเหลียง นี่ก็พริกกะเหรี่ยงกำลังดกฮะ ต้นนี้กำลังดกเลย แต่ว่าต้นมันจะสูงเนาะ ต้นมันจะสูงสักหน่อย คือมันมีต้นปาล์มร่วมอยู่ด้วย มันก็เลยสูงชะลูด พริกกะเหรี่ยง มันก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เพราะว่าที่ตอนแรกมันเป็นเขาปลูกปาล์ม อันนี้ก็พริกเม็ดใหญ่ นี่ก็พริกกะเหรี่ยง นั่นก็พริกกะเหรี่ยง เม็ดสีขาว อันนี้ก็พริกกะเหรี่ยงเหมือนกัน โอ้ แดดจ้าถ่ายไม่สวยเลยเพื่อน นี่ก็กะเหรี่ยง กะเหรี่ยงหลายต้นอยู่ ฝั่งนี้ก็พริก ฝั่งนี้ก็พริก เกษตรผสมผสาน ปลูกในต้นปาล์ม มันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่อะเนาะ ปาล์มมันรากมันชิงอาหารหมด แต่ก็ยังมีเม็ดอยู่ โอเค พาเพื่อนๆดูสวนป่า เอ้ย ดูสวนพริก ดูสวนพริกหน้าบ้าน หน้าบ้านลูก แล้วก็จะมีต้นอะไรนั่นนู่นน่ะ เล็บล่อ ที่ยอดเขากินได้ ลูกมันจะเผ็ดๆ อันนี้ก็กำลังออกเม็ดสวยนะ ต้นนู้นก็พริกกะเหรี่ยง จะเป็นพริกกะเหรี่ยงซะเยอะ ตอนนี้เห็นเขาว่าโลตั้ง 400-500 อ่ะ ที่บ้านลูกสาวลูกเขยป้าต๋อย ราคาดีเห็นเขาว่า พริกกะเหรี่ยงเยอะแยะหมด กำลังงามจ้า ก็พอใช้ได้เนาะ เพราะว่าปลูกในป่าปาล์มอ่ะ ก็โอเคอยู่ หลายต้นอยู่ ก็ได้ผลดีอยู่ ปลูกที่ว่างที่หน้าบ้าน ก็น่าจะคงจะได้ขายเนาะ พริกราคาดีๆ โอ้ย แดดออกจ้าเลยเพื่อน โอเคจ้าทุกคน ป้าต๋อยก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า